สวัสดีค่ะ แหมมาถึงก็โฟกัสเต็มหน้าเลยถูกป่ะ <laughs> เดี๋ยวเลื่อนก่อน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง mine สะใภ้ตุรกีนะคะ วันนี้นะคะมีนาเกิดอยากกินตัวนี้ขึ้นมา คือขนมปังของมีนาเนี่ยมันจะเป็นแบบอะไรที่อยากกินขนมปังที่มีรสชาติของ เขาเรียกว่าอะไรอะรสชาติและกลิ่นของนมข้นนิดๆนะ อยู่ๆก็เกิดคิดขึ้นมาไง ถ้าได้กินนะแบบขนมปังนะ แล้วก็ราดนมข้นนะ ช่างมันเถอะไม่ราดและผสมมันไปเลยในตัวเค้กผสมมันไปเลยในตัวขนมปังเลยละกันนะคะ แล้วก็ไม่ต้องนวดนาน ไม่ต้องนวดนานนี่ถ้าฉันใช้นมใช้น้ำนี่ท่าทางจะต้องนวดนานนิดนึง เอาล่ะ เลยจะลองใช้ตัววิปครีมค่ะ วิปครีม วิปปิ้งครีมอ่ะ วิปปิ้งครีมที่มันเป็นน้ำหรือครีมสดก็ได้นะคะ ใครหาอะไรได้ ถ้าใครมีครีมชีสที่บ้าน เอาครีมชีสที่บ้านมาใช้แทนได้ แต่เอาครีมชีสเนี่ยมาผสมน้ำให้ได้ในปริมาณที่มีนากะ นะ คือมันเปลี่ยนได้ไง ตอนนี้บ้านมีนา มีทั้งนม มีทั้งครีมสดนะคะ ที่จะเอาไว้ทำซุปทำขนมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ครีมชีสเนี่ยไม่มี มีอะไรจับมาทำแบบนั้น แต่ว่าในความหวานมีนาอยากได้หวานแบบนมข้น แล้วก็มีหวานนิดๆนะคะ เป็นขนมปังหวาน มีความหอมและมีความนุ่มแต่ไม่ต้องนวดนาน ไปค่ะ อยากให้ไปทำกัน ขนมปังอะไรที่เราอยากกินนะเรามาปรับเปลี่ยนสูตรกันได้นะคะ ลองไปทำกันดูว่าออกมาจะหมูหรือจ๋า ไปค่ะ ไม่ได้สูตรใครนะ อันนี้คืออยากกินเลยเอาสูตรตัวเองเนี่ยมาปรับใส่อันนั้นใส่อันนี้แทนไป ได้แล้วค่ะ ปิดแก๊สเลย คือเอาแค่อุ่นๆ อย่าแตะแค่ผิวๆนะ จิ้มลงไปข้างล่าง
ในนี้นะคะจะมีครีมสดครึ่งถ้วยตวง น้ำเปล่านะคะเศษ1/4ถ้วยตวง แล้วก็เอามาตั้งไฟค่ะ แค่พออุ่นๆเท่านั้น
ใส่นมข้นนะคะ นมข้นหวานเนี่ยแหละค่ะ มีนากะเอานะ นมข้นมีนาไม่ค่อยข้นโดยมีนาทำเอง 2 3 ช้อนโต๊ะละกัน ไม่รู้ว่าจะหวานไม่หวานนะ เดี๋ยวตอนท้ายจะบอก ถ้าไม่หวานจะต้องเพิ่มนะคะ อบเสร็จถึงจะรู้ คนนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน ใส่ไปอีกหน่อยละกัน 3 ช้อนโต๊ะครึ่งหรือ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ อุ้ยอร่อยแค่นี้ก็อร่อยแล้ว ใส่ยีสต์นะคะ ยีสต์เนี่ยจะใช้เป็น Active Dry Yeast ก็ได้ หรือเป็น Instant Dry Yeast ก็ได้ ตัวยีสต์เนี่ยนะคะ มีนาจะออกวิดีโอประมาณ ตัวยีสต์นี่มีนาเปิดจองแล้วนะ เปิดจองที่เพจนะคะ mine สะใภ้ตุรกีมีนาส่งไปขายที่ไทย จะเป็นยีสต์ซองเล็กก็มีค่ะ ยี่ห้อนี้นะคะ หรือว่าจะซื้อเป็นซองใหญ่ก็ได้ อย่างซองใหญ่อย่างเงี้ย ซองใหญ่ 100 กรัมเนี่ยค่ะ มีนาขายอยู่ ประมาณ 220 ถึง 230 บาทอะจำไม่ได้แล้วล่ะค่ะ แล้วก็ซองเล็กเนี่ยค่ะ ซองเล็กมันจะเป็นแบบ 11 กรัมนะคะ จะมี 3 ห่อ จะมี 3 ซองใน 1 ห่อ ใช้ได้ค่ะ อันนี้ใช้ได้ตั้ง 3 เดือนเนี่ย เปิดจองนะคะ เพจเนี่ยไปดูได้เลยค่ะ เพจเนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ข้างล่างนะคะ mine สะใภ้ตุรกี inbox เข้าไปได้เลย แล้วก็หรือว่าจะ add ID Line มาก็ได้นะ เพราะมีหลายท่านถามเรื่องยีสต์ค่ะ ยีสต์ตุรกีดีนะ บอกเลยดีมาก
ยีสต์นะคะก็ใส่ไปเหมือนเดิมค่ะ 2 ช้อนชา
ทิ้งไว้อย่างเงี้ยค่ะ รอให้เขาขึ้นเป็น2เท่าก่อน ทิ้งไว้อุณหภูมิห้องนะคะ ก็รอให้ยีสต์เขาขึ้นฟูแล้วเดี๋ยวเราก็ มาทำกันต่อ ต่อเลยนะคะ นี่เขาขึ้นเวลาเขาขึ้นเสร็จนะเขาจะเป็นฟองแบบนี้ นี่ คนจ้าเทลงไปเลยค่ะ เท จะหมูหรือจ่าก็ไม่รู้นะ แต่รู้ว่าน้ำมันอร่อยมาก ไข่ไก่ค่ะ มีนาใช้ไข่ไก่เบอร์2เอาออกมาจากตู้เย็นเลย เจี๊ยบๆเลยเนี่ย ใส่ลงไปค่ะ ก็คือไข่ไก่เย็นนั่นเอง เกลือป่น 1 ช้อนชาค่ะ เพื่อตัดรสชาติ กะเอาตลอดเวลา เค็มไหม ถ้าใครกลัวเค็ม ลดลงเหลือครึ่งช้อนชา เสร็จเรียบร้อยค่ะ ไม่มีอะไรในกอไผ่ แป้งเค้กใช้เศษ1/4ถ้วยตวงนะคะ เศษ1/4ถ้วยตวง เนี่ย ใครไม่มีแป้งเค้กนะคะ ถ้าใครใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ถูกไหม ก็ใช้แป้งข้าวโพดแทน มีนาใช้แป้งข้าวโพดเนี่ย อ่ะ เศษ1/4ถ้วยตวง แต่ว่าถ้าใครมีแป้งเค้กใช้แป้งเค้ก มีนาใช้แป้งข้าวโพดนะ ใส่ลงไปเลย ที่เอาไว้ทำราดหน้าสีขาวๆอ่ะ ตีทุกอย่างให้เข้ากัน ให้ไข่แตก คราวนี้มีนาจะใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ขอใส่ไปก่อน1ถ้วยตวง1ถ้วยตวงแล้วก็พวกชั่งน้ำหนักอะค่ะ ไปดูได้ที่ใต้คลิปนะคะ นี่มีนาใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะ ใครมีแป้งขนมปังใช้แป้งขนมปัง1ถ้วยตวงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลองดูค่อยๆใส่ ยังใส่ไม่หมดนะ ในครึ่งถ้วยตวง จะนวดค่ะ ขออนุญาตใช้เครื่องนวดนะคะ วันนี้ขี้เกียจเลอะมือ อ่ะ ก่อนอื่นนะนวด speed เบาก่อน พอแป้งเขาเลิกฟุ้งแล้วค่อยนวด speed กลาง แต่ว่าถ้าเป็นมือเนี่ยนะคะ เอาช้อนคนก่อนให้เขารวบๆเป็นก้อนแล้วค่อยนวด ปิดแป๊บหนึ่งปาดอ่างนิดนึงค่ะ เพราะว่า แป้งมันไปเกาะอยู่ข้างๆ คนก่อนก็ได้ค่ะ เนี่ยคนก่อน คนก่อนดูก็รู้ว่ามันยังไม่ได้เนี่ย แป้งมันเหลวเกินเห็นไหมคะ แป้งมันเหลวเกินดูก็รู้ยังไม่ได้ใส่ไปโลด ครึ่งถ้วยตวงทั้งหมดนี่แหละ แล้วเราก็คนอย่างเงี้ยค่ะ ถ้านวดมือนะ เราก็จะคนค่ะ คนรวบทุกอย่างให้เขาเป็นก้อน อย่าเพิ่งเอามือไปแตะเขานะ นี่ก็ยังไม่ได้เห็นไหม ดูก็รู้ค่ะ คือแป้งเขาเหลวอะเหลวซะจนแบบมันแตะไม่ได้ เพิ่มอีกครึ่งถ้วยตวง ค่อยๆเพิ่มลงไปนะคะ อย่าเพิ่มพรวดไปเลยครึ่งถ้วยตวงดูนะมีนาก็ยังเหลืออยู่ ไอ้ตัวนี้มันก็คือแป้งนวลที่โรยกับโต๊ะนั่นเอง แต่ว่าตอนแรกบอกเลยว่าอย่าเพิ่งเอามือไปแตะมัน เอาไม้พายหรือเอาอะไรสักอย่างเนี่ยไปกวนมัน กวนมัน ให้มันรวบเป็นก้อนเนี่ย พอเขารวบเป็นก้อนได้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะใส่เนยต่อ แต่ในเนี้ยขอมีนาเปิดเครื่องนวดนิดนึงก่อน ถ้านวดมือนะ มันจะติดมือ นี่ มันจะติดมือเลยแหละ มันจะติดมือนิดหน่อย เราก็จะฟาดฟาดไปกับโต๊ะนะคะ ไม่มีปัญหา ใครอยากเติมแป้งเพิ่มไปอีกประมาณเศษ1/4ถ้วยตวงได้ค่ะ ไม่มีปัญหา คือถ้านวดมือนะ นวดมือมันจะให้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไร มันจะให้นิ่มเหมือนนวดเครื่องเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ นี่ อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้ว2ถ้วยตวงนะคะ แป้ง2ถ้วยตวงหรือ2ถ้วยตวงเศษ1/4ถ้วยตวงได้เหมือนกัน แล้วแต่ คือถ้าใครนวดมืออย่างเงี้ยมันไม่ไหวหรอก เนี่ย อย่างเงี้ยมันไม่ไหวหรอกมือใหม่อ่ะ 2ถ้วยตวงกับอีกเศษ1/4ถ้วยตวงได้ค่ะ เดี๋ยวมีนาจะเติมเนย เดี๋ยวจะให้ดูเนย เนยค่ะ จะเป็นเนยกีก็ได้ เนยสดรสจืด เนยสดรสเค็มได้หมดค่ะ มีนาเติมไป1ช้อนโต๊ะ ตักไปเลย มีนาไม่ชั่งนะ ตัวเนี้ย ตักไปเถอะค่ะ 1ช้อนโต๊ะ เนยอุณหภูมิห้องหรือเปล่า เปล่าค่ะ เนยเอาออกมาจากตู้เย็นประมาณ10นาที ตักไปค่ะ นี่ 1ช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วเรานวดต่อ คราวนี้แหละบันเทิง คือแป้งเขาจะติดมือ เพราะฉะนั้นเอาที่ปาดแป้งปาดค่ะ แล้วก็ตบลงกับโต๊ะ ปาดแล้วตบลงกับโต๊ะนะ ถ้าใครนวดมือ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ มีนานวดเสร็จแล้วกับเครื่องนะ คือนวดจนเขาแบบเนียนนะคะ เนี่ยถ้าเรานวดเครื่องนะ แต่ว่าถ้าเรานวดมือเนี่ยค่ะ เอาออกมาฟาด แบบนี้ ถ้าใครคิดว่าอุ๊ยตายแล้วมันเหลวเกินนะฉันนวดไม่ได้อะทั้งในเครื่องทั้งที่กับมือเติมแป้งลงไปได้ค่ะ พอเขารวบกันเป็นก้อนเรียบร้อยแล้วนะคะ หาอะไรปิดไว้นะคะ แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นทั้งโถนี่แหละทั้งโถเนี่ยหาอะไรปิดไว้แล้วเอาไปแช่ตู้เย็นสัก10นาทีค่ะ ช่องธรรมดา เสร็จแล้วเอาออกมานวดอีกครั้ง เขาจะนวดง่ายขึ้น เนี่ย ฟาดแบบนี้ แค่นี้เองค่ะนี่เขาจะนวดง่ายขึ้นค่ะ นวดจนแบบเนี่ยเขาก็ไม่ติดมือไม่ติดไอเนี่ยพอเขาได้ระยะหนึ่งเนี่ยพอเขาเนียนนะคะพอแล้วเลิกจบเหนื่อยเหนื่อยไม่ทำไม่มีความอดทน หาอะไรปิดนะคะ ปิดไว้ค่ะมีนาจะพักไว้แค่20นาที30นาทีเท่านั้นแหละค่ะให้แป้งเขาขึ้นแค่เท่าตัวเดียวไม่จำเป็นต้องขึ้นเป็น2เท่านะ แล้วก็เดี๋ยวมาขึ้นรูปกันต่อทิ้งไว้แบบนี้แหละมาค่ะวันนี้จะลองใส่พิมพ์นี้ดูนะคะพิมพ์นี้เหรอได้มาใหม่ คือบางครั้งมีนากินคนเดียวไงไม่อยากใช้โลฟใหญ่พิมพ์นี้นะคะขนาด11 เซนคูณ11 เซนสี่เหลี่ยมจัตุรัส หาซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปแล้วค่ะ ไอตัวนี้ราคาค่อนข้างสูงนะมีนาบอกเลยแล้วก็ เปิดแป้งออกมาเลยแล้วกัน แป้งที่ได้นะคะเนี่ยขึ้นประมาณ1เท่าตัวถึง1เท่าตัวครึ่งไม่ต้องถึง2เท่าตัว เอาออกมาเลยค่ะ แป้งเนียน ไม่ต้องโรยแป้งนวลเลยค่ะเพราะว่าตัวแป้งเนี่ยเขามีความมันอยู่นิดหน่อยเรานวดนะคะไล่ลมออกนิดหนึ่ง เสร็จแล้วนะคะมีนาจะตัดแป้ง พิมพ์นี้มีนาจะใส่แป้ง250กรัมไม่รู้มันได้หรือเปล่าอ่ะ อันนี้300จะ250กรัมหรือว่าจะ300กรัมก็ได้นะคะมีนาอยากได้ประมาณเอา300กรัมมะจะได้เต็มพิมพ์พอดี250กรัมแล้วกัน เนี่ยค่ะประมาณ250กรัมนะ252นะนิดๆหน่อยๆไม่มีปัญหาค่ะเสร็จแล้ว เราจะรวบแป้งให้เป็นก้อนกลมๆคือตัวนี้มันน่าจะทำได้หลายอันอยู่แหละประมาณ2อันน่ะ ทำเป็นกลมๆไว้ก่อน ทำเป็นกลมๆไว้ก่อนพักไว้อย่างนี้ก่อนนะคะส่วน อันที่เหลือเนี่ย มีนาจะทำเป็นก้อนเล็กๆใส่พิมพ์นี้ค่ะใส่พิมพ์นี้ขนาดประมาณ22เซนคูณ22เซนนะคือแล้วแต่ใครอยากจะขึ้นเป็นรูปแบบไหนก็ได้9ก้อน ตัดยังไงล่ะทีนี้ เนี่ยค่ะปั้นเป็นก้อนกลมๆ ปั้นเป็นก้อนกลมๆธรรมดาแล้วก็ใส่ลงไป วางเรียงลงไปแบบนี้นะคะเดี๋ยวเขาก็จะอืดขึ้นมาเอง นี่ค่ะเสร็จแล้วตัวนี้เสร็จแล้วนะเดี๋ยวหาพลาสติกคลุมค่ะแล้วก็รอให้แป้งเขาขึ้นเป็น2เท่า เอาผ้าคลุมก็ได้นะคะแต่ว่าแนะนำให้ใช้ถุงพลาสติกคลุมจะดีกว่าแป้งจะได้ไม่แห้ง นี่นะคะ เนี่ยทิ้งไว้แบบนี้ค่ะให้แป้งเขาขึ้นเป็น2เท่าแต่ว่าถ้าใครอยากเอามาอบตอนเช้านะคะเอาอย่างเงี้ยไปแช่ตู้เย็นไว้พอเช้าออกมาก็เอาออกมาเขาเรียกว่าอะไรพักแป้งให้ขึ้นเป็น2เท่าแล้วก็อบเลย เดี๋ยวมีนาจะพักไว้อุณหภูมิห้องนะ ส่วนอีกตัวหนึ่งพิมพ์ตัวนี้มันเป็นพิมพ์ non-stick ที่มีนาได้มานะก็คือ ไม่ต้องทาเลยแต่ว่าถ้าใครกลัวติดก็ทามีนาก็จะลุ้นเหมือนกันว่าเขาจะติดไหม ส่วนตัวนี้นะคะเราจะ ไล่ลมออกให้หมดแล้วก็มาขึ้นรูปกัน รีดซะเลย ดูเอาขนาดให้แบบพอเท่ากับพิมพ์อะเนี่ยขนาดให้เท่ากับพิมพ์นะคะรีดให้ยาวประมาณไหนประมาณเกือบ2คืบอะค่ะเห็นไหมคะมีนาก็พูดไม่ถูกมีนาก็ไม่ใช่สายเป๊ะเสร็จแล้วเราม้วนเขาค่ะม้วนไปเลย อย่าให้มีฟองอากาศคือถ้ามีฟองอากาศเนื้อขนมปังเนื้อในเขาเนี่ยจะเป็นฟองอากาศอยู่ข้างในเขาจะแบบไม่เป็นแบบเนื้อเนียนสวยอะนะ แต่ไม่มีปัญหาเราทำกินเองเก็บขอบให้แน่นนะคะเสร็จแล้วแล้วก็รีดอีกรอบ ประมาณนี้นะคะก็คือให้ความกว้างอะเท่าอันเนี้ยเท่าอันเนี้ยนี่ยังไม่กว้างเท่าใช้มือแบะเอาซะเลย ได้แล้ว กว้างเท่ากันใช้มือแบะเอา นี่อ่ะใช้มือแบะเอาซะเลย ม้วนค่ะม้วนพับ เนี่ย พับเข้าไป ระหว่างม้วนเนี่ยนะคะเราก็ทำแบบ ให้หน้าเขาตึงหน่อยหนึ่งลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้นว่าหน้ามันจะตึงให้ไหมเนี่ย ดันค่ะเอานิ้วเนี่ยนะคะจับเนี้ยแล้ว ก็กดเขาอย่างเงี้ยจับแล้วก็ตะล่อมเบาๆแล้วก็ดันเข้ามา ดันเข้ามาเนื้อขนมปังก็จะแน่นด้วย แล้วก็ปิดเก็บตะเข็บให้ดี เรียบร้อย ใส่พิมพ์เลยค่ะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยใส่ลงไปเลย คราวนี้นะคะเราจะพัก ให้เขาขึ้นเป็น2เท่าขึ้นเป็น2เท่าไหมไม่ขึ้นถึงขอบตรงเนี้ย ให้เหลือขอบประมาณ1เซนนะคะให้เหลือขอบประมาณ1เซนพักขนาดนั้นเลย ปิดฝาเลยปิดฝาพักด้วยพักไว้เงี้ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน พักไว้แบบนี้ค่ะอุณหภูมิห้องเดี๋ยวเราค่อยว่ากันต่อนะ พักแป้งขึ้นแล้วนะคะเนี่ยได้ประมาณเนี้ยเดี๋ยวมีนาเอาอันนี้ขึ้นก่อนมีนาทำอาหารให้ลูก ทำอาหารให้ลูกอยู่ค่ะเป็น ไก่กรอบค่ะไก่เผ็ดกรอบคอนเฟกนะคะมีนาเคยลงสูตรไว้ให้แล้วนะอันเนี้ยเดี๋ยวมันจะไหม้ นี่ค่ะ ไปดูได้นะคะ EP ที่ 78 นะ เป็นวิดีโอเก่าค่ะ อันใหม่มีนายังไม่ได้ทำให้ดูนะคะ ไปดูกันได้นะคะ บอกเลยว่าอร่อยสูตรนี้มีนาทำบ่อย ตัวขนมปังนะคะ มีนาอุ่นเตาอบที่ไฟ 160 องศา ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม นมค่ะ ทาแค่นม บางๆ นี่ทาลงไปค่ะ ใครอยากทาเป็นไข่แดงผสมนมก็ได้นะคะ มีนาไม่เอาละ บางครั้งกลิ่นไข่มันออกไง บางครั้งไข่มันไม่สด ทานมบางๆค่ะ ใครอยากโรยอัลมอนด์นะคะโรย ใครอยากแบบโปะเขาเรียกว่าอะไรนะ โปะเนยไปข้างบนทำ อยากโรยอะไรโรย มีนาไม่โรย เพราะว่ามีนากะว่า จะเอาไว้เป็นไอ้นี่ด้วยค่ะ dinner roll แต่ว่าเป็นแบบ หวานเนี่ย เป็นขนมปังหวาน นี่นะคะ ถามว่าหม้ออบลมร้อนอบได้ไหม อบได้นะคะ หม้ออบลมร้อน มีนาอบแล้วนะ มีนาอบตรงกลาง คราวนี้นะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูตัวนี้ นี่ตัวนี้ จะเปิดให้ดู เห็นไหมคะว่าเขาจะเหลือขอบมาหน่อยนึง นี่ เหลือขอบมาหน่อยนึง แล้วก็ขนมปังมีนาก็ไม่เนียน ไม่เนียนเห็นไหม คือถ้าเราอบแบบไม่ปิดฝาออกมาไม่เนียนแหละ เพราะฉะนั้นมีนาจะแก้ด้วยการปิดฝา เพราะว่ายังไงมันก็ดันฝา ให้มันเป็นทรงเหลี่ยมมันก็เนียน นี่คือวิธีแก้ของมีนา คือมีนารู้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วแหละว่า มีนายังนวดแป้งไม่ขึงเป็นฟิล์มไง ตัวเนี้ย เขาก็จะแบบตะปุ่มตะป่ำได้ค่ะ ไม่มีปัญหาทานมนะคะ คือบางครั้งอ่ะ การที่เราเป็นสายแม่บ้านอ่ะ อบออกมาแล้วหน้าไม่เนียนเนี่ยค่ะ อย่าเพิ่งท้อใจ เอารสชาติให้ได้ก่อน เอาความนุ่มให้ได้ก่อน เสร็จแล้วความเนียนเดี๋ยวเราค่อยมาแก้กันที่หลัง เนี่ยนะคะ มีนาปิดฝาแล้วนะ อบที่ไฟ 160 องศาเหมือนกันค่ะ ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม ค่อยๆอบไปนะคะ นี่นะคะ อบออกมาร้อนๆแล้ว10 นาที เสร็จแล้วมีนาก็เอาเนี่ยค่ะเนยสดรสจืดรสเค็มก็ได้ค่ะ ทาไปเลยค่ะ ให้รอบๆ ให้ทั่วๆ ตอนเขาร้อนๆหน้าเขาจะได้มันๆ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เขาเย็นเสร็จแล้วหาอะไรคลุมไว้ ก็จะได้ขนมปังที่นิ่มๆนะ อบเสร็จแล้วนะคะ มีนาอบ 20 นาที ไฟร้อน จะเปิดฝาให้ดูใกล้ๆ จะได้ยินเสียงลูกชายนะคะ ลูกชายกลับมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ เปิดฝาให้ดู นอนสติ๊ก อุ้ยตัวเนี้ยแพง มีนาซื้อมาแพงเลยแหละบอกเลย แล้วก็ เคาะเขาหน่อยก็ได้ค่ะ เคาะกับไอเนี่ย เคาะเพื่ออะไร เคาะเพื่อเขาจะได้หลุดออกมาง่ายๆ เนี่ยค่ะเคาะออกมาแล้ว เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะเทให้ดูอู้มันร้อนอ่ะเอ้ยตาย มันไม่ติด ปื้ม <laughs> ใครอยากได้นะคะ ไปถามแอดมินมีนาที่เพจนะเขาส่งมาให้มีนาไม่รู้เขาซื้อที่ไหน จบ อุ้ยนิ่ม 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 อุ้ยปลื้มใจ มาแล้วค่ะ สิ่งที่เราอยากกิน สิ่งที่เราอยากได้ สิ่งที่ออกมาเหมือนที่คิด เหมือนที่คิดเป๊ะอะ สวยงามพระราม8เนี่ยค่ะ สิ่งที่คิด และสิ่งที่ได้เหมือนค่ะ เพียงแค่เขาไม่เต็มพิมพ์เท่านั้นเอง โอ้ยมันนิ่ม มันนิ่มจน บอกเลยมันจะหั่นได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยต้องเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนหั่นด้วยซ้ำ แล้วก็ถ้าไม่เอามาวางบนตะแกรงนะคะเขาก็จะเนี่ยก้นเขาก็จะแฉะเนี่ยเราต้องออกมาวางบนตะแกรงบอกเลยว่าความนิ่ม เนี่ยสะเทือนใจแล้วก็พอเขาแห้งแล้วอะพอเขาแบบเริ่มอุ่นตัวแล้วหน้าเขาจะเขียวนี่แหละคือความนิ่มที่อยากได้ นี่ ที่มันเป็นแบบนี้ที่มีนาอยากได้ไม่จำเป็นต้องเป็นเยื่อใหญ่มากแต่ขอให้นิ่ม นิ่ม ฉีกเลยจะอะไรกันนักกันนะ อ้าว หืม หืม <laughs> อร่อย นุ่ม ถ้าใครถามมีนาว่าพี่คะหนูไม่มีครีมสดหนูไม่มีวิปปิ้งครีมเนี่ยหนูใช้อย่างอื่นได้ไหมคะไปซื้อมาค่ะลองทำดูเพราะว่าเขาจะช่วยให้ขนมปังเนี่ยนุ่มขึ้นนวดไม่ต้องนานคือยังไงเขามีไขมันอยู่ข้างในไงเขามีความมันเพราะฉะนั้นเขาจะดีกว่าตัวนมค่ะจะดีกว่านมถ้านมเนี่ยใช้เป็นตัวไขมันเต็มนะถ้า low fat อะ กินน้ำเปล่าเหอะนี่เรื่องจริงกินขนมปังเจเถอะถ้าจะใช้แบบนม low fat ทำนะ กินขนมปังเจเถอะค่ะรสชาติจะได้แบบนั้นแต่ว่าถ้ารักการทำขนมปังนะคะลองปรับเปลี่ยนสูตรดูอยากได้แบบไหนโอ้ยบอกเลยว่า ปลื้ม คราวหน้าจะทำขนมปังข้าวโพดเพราะว่าข้าวโพดออกแล้วค่ะข้าวโพดสดออกแล้วข้าวโพดเขาเรียกว่าข้าวโพดนมของที่เนี่ยนะ จะเอามาทำขนมปังข้าวโพด อยากกินอะไรเราทำแบบนั้น มีวัสดุอะไรเราทำแบบนั้น เดี๋ยวตัวเนี้ยรอให้เย็นเอาไปแช่ตู้เย็นเดี๋ยวตัด แล้วทานี่เลยเขาเรียกว่าเนยโรยน้ำตาลเลิศ ต้มนมให้น้องไว้ค่ะ เท่านี้ แล้วก็นี่นะคะ ขนมปังอันเมื่อวานตัดแล้วค่ะคือก้อนหนึ่งเนี่ยเขาประมาณนี้นี่ก้อนหนึ่ง ใช่ไหมคะ ได้4อันมีนาตัดออกมาเป็นอันหนาๆมีนาอยากกิน แล้วลูกชายมีนาก็ชอบด้วยค่ะนี่เอาไปปิ้งมาเรียบร้อยแล้วสีจะแก่ไปนิดนึงแต่ช่างเถอะ เราได้อยู่
ตัวเนยเนี่ยนะคะใครจะเอาไปปั่นผสมกับนมข้น ครีมชีสหรืออะไรก่อนก็ได้แต่ว่า ไม่และมีนายอยากได้แบบไทยๆแหละ จะหนาจะบางแล้วแต่เรานะแต่ว่าถ้าหนามากลูกชายก็ไม่กินค่ะ นี่ก็คือจะเนยจืดเนยเค็มคือแล้วแต่เรานะคะ ค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวทาอีกอัน นี่นะคะเราก็โรยน้ำตาล เนี่ยลูกชายมีนาชอบมาก เสร็จแล้วค่ะ โอ้ยชื่นใจอยากกินนี่ไงคะมีทั้งแบบไม่ปิ้ง และแบบ ปิ้ง นี่ไม่ไหวจะเคลียร์แต่ขอฉีก ความนุ่ม อร่อย เหมือนเมืองไทยเลย
Güzel mi? สวัสดีค่ะเปียก
สวัสดีค่ะ
นี่ นี่แหละค่ะการันตีความอร่อย โดยคนเดิม ที่สุดของแม่ก็คือคนนี้ล่ะค่ะ เรียบร้อยนะคะไป